วันนี้เราจะทำอะไรครับ วันนี้เราจะทำ ผัดเผ็ดหมูป่า
Wow.
ก็เลยต้องเอา วันนี้มาเป็นลูกมืออาม่าด้วยนะครับ ก็เอา อะไรเนี่ย หมูป่ามาแช่ไว้ในน้ำกะทิ
หางกะทิมาเคี่ยวก่อน
อ๋อ มาเคี่ยวก่อน อาม่าบอก เคี่ยวกะทิก่อน อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าขั้นตอนต่อไปเป็นยังไงบ้าง อันนี้หลังจากต้มให้นุ่มแล้วจะทำอะไรต่อนะครับอาม่า
ก็เดี๋ยวก็ผัดพริก
อ๋อผัดพริก อัดเชยอัดเชยอัดเชยกันต่อใช่ไหมครับ อืม
ผัดพริกแกง
Wow.
อ่า อันนี้เราก็เตรียมเครื่องนี่ดูเครื่อง
หมูป่า
มีอยู่แค่นี้นะครับ วันนี้ไม่เยอะเหมือนวันที่ผ่านๆมา
ไม่เหมือนข้าวเผือกนะ
อืม ไม่เหมือนข้าวอบเผือก ไปดูย้อนหลังได้นะครับ สูตรลับๆของอาม่าคลิปที่แล้ว โอ้โห อันนี้สีสันก็น่าน่าทานเลยนะครับ
สงสัยจะอร่อย
อันนี้คือต้มให้มันนุ่มก่อนใช่ไหมครับ
ใช่หมูป่าหมูเทียม
โลละร้อยสามสิบใช่ไหมครับ หมูป่า
ซื้อที่สี่มุมเมือง
สี่มุมเมือง ตรงร้านอาหารทะเลนะครับ ตรงอาคารทะเล
อันนี้มันเหมือนไม่มีมันเลยเนี่ย
อืม ดีนะ
มันจะไม่มีมันเลยหมูป่าไอ้เจ้าเนี่ยมันไม่มีมันเลยเนี่ย
ร้านนี้ดี อืม ครับ
Wow.
เนี่ยมีแต่หนังกับเนื้อ
เดี๋ยวทิ้งพิกัดไว้ที่ที่ตามภาพนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ อาคารนี้แล้วครับ มีร้านหมูป่าขาย โลละเท่าไหร่นะร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบ
โอ้
วันหนึ่งเขาขายเป็นตัน
โอ้โห สุดยอดเลย หมูป่าวิ่งทั้งทั้งป่าเลยอย่างเงี้ย
หมูป่าเทียมมั้ง
อืม
มันจะได้ไม่มีกลิ่นสาบไง
อ๋อ อันนี้ก็หอมมากเลยนะครับ ต้องเคี่ยวกับเอ่อหางกะทิก่อน
มันแห้งแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำมันหมูลงไปหน่อยนึง
อืม สูตรลับๆจริงๆ วิธีการทำนะฮะ ใส่น้ำมันหมูนิดนึงเพื่อให้หอมกรุ่น
นิดเดียวพอ
เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนตอนต่อไปนะครับ ว่า
เอาหัวเอาหัวกะทิหัวกะทิ
อ๋อต้องใช้หัวกะทิละ
หัวกะทิ ใส่ มีมี
ในระหว่างนี้เราก็
มี ชามไหมชามสีขาวอ่ะ
ผมก็เป็นลูกมือให้อาม่า อืมผัดที่ทั่วทั่วทั่วเลย
แค่นี้พอ รัดแน่น
อืม ผัดที่ทั่วทั่วเลยอืม
หลังจากนั้นเราก็ใส่พริกแกงค่ะ
อ่าหลังจากนั้นใส่พริกแกงเลย หอมมากเลยนะครับอยากให้ท่านผู้ชมมายืนอยู่ตรงนี้จังเลยเนี่ยหอมหอม
หอมพริกแกงใต้
อืม
ใส่หัวกะทินิดนึง
อ่า หัวกะทินิดนึง ทำไมต้องใส่นิดนึงก่อนล่ะครับ
จะได้ให้พริกแกงเข้าเนื้อก่อน เนื้อเนื้อเนื้อหมูป่า
ให้เข้าค่อยๆเข้าเนื้อไป
แล้วเราก็ปรุงรสโอ้โหเผ็ด
หอมจริงๆเลยท่านผู้ชม
ใส่
หอมหอม
ใส่ปรุงรสลงไปนิดนึง
ใส่ผงนัวนิดนึง
อย่าใส่เยอะใส่แล้วมันจะเค็ม
อ๋อเหรอครับ แต่หลายๆคนก็ชอบนะเนี่ยผงนัวเนี่ยใส่แล้วนัวนัว
น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายมันอยู่ไหน
กำลังหาน้ำตาลทรายอยู่นะครับ
ตามองไม่เห็น ใส่น้ำตาลทรายลงไปนิดนึง
ประมาณช้อนหนึ่ง
หลังจากนั้น
น้ำปลาไหมครับ เค็มไหมครับ
มันพริกแกงมัน
อ๋อ
มันจะเค็มอ่ะ
พริกแกงเขาจะเค็มอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมต้องคอยชิมก่อนนะครับ ไม่งั้นใส่น้ำปลาไปมันจะแก้ไม่ได้นะครับ มันจะ เค็มมาก
Oh my god.
อืม
อันนี้ก็
ใส่มะเขืออ่ากระชาย
กระชาย พริกไทยสด
พริกไทยสดด้วย อืมสีสันน่ารับประทานมาก
โอ้ยไอสูดยาก่อนเพื่อนเลยขอโทษค่ะ
โอ้ เอ๊ะ ใครครับเนี่ยเดี๋ยวดูดิอ๋อ มาจากช่องหมีชาแนลทีวีนี่นามาทำอะไรเนี่ยวันนี้
และมาดูหมีชาแนลวันค่ะว่าเป็นไงบ้าง
อ๋อ จะจะเอาไปหัดหัดทำใช่ไหมครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ใส่ใบมะกรูดสุดท้าย
อ๋อต้องใส่โหระพาก่อน
อ๋อใบมะใบโหระพาเสร็จแล้วก็ใบมะกรูดซอยนะคะ
โหระพาครับโหระพา อ๋อนี่นี่ อาม่าเขาซอยเหมือนแบบเชฟมืออาชีพเลยนะครับวันนี้เห็นไหมครับตามภาพ
หลังจากนั้นเราก็เอากะทิราดลงไป
หัวกะทินะครับหัวกะทิแบบ
แต่หัวกะทิ
เข้มข้น
เข้มข้นเสร็จแล้วก็ผัดแล้วก็เสร็จ
อืมก็เป็นอันเสร็จแล้วโอ้โห เหมือนร้านอาหารภัตตาคารเขาขายเลยเนี่ยอันเนี้ย
ก่อนที่เราจะ มาผัดเนี่ยเราเอาไอ้ ไอ้หมูป่าเนี่ยไปต้มก่อน เพราะว่ามันแข็ง ต้มเสร็จแล้วถ้าไม่ต้มนะต้องมาผัดในกระทะเคี่ยวนานมากเกินไป
อืม
ทำ
อืม เนี่ยแหละ
สูตรลับๆหมู
หมูป่าจะได้นุ่ม
ใช่
หมูป่าพออย่าอย่าให้เละนะเพราะว่าหมูป่าเขากินหนังหนังอะกรอบๆแต่ต้องให้มันนุ่มหน่อยมันถึงจะอร่อย
อ๋อ อืมเป็นอันเสร็จ
เนี่ย เสร็จแค่นี้
อืม
เชิญมารับประทานด้วยกันนะคะวันนี้หมูป่าผัดเผ็ดค่ะ
ปลา ผัดเผ็ดโอ้โห
Wow.
สุดยอดเลย เอานะครับตอนนี้เราก็มาเสิร์ฟบนจานแล้วนะครับร้อนๆเลย
Oh my god.
สีสันสดใสมากโอ้โห กลิ่นก็หอมหอมมากๆเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะเป็นตัวแทนท่านผู้ชมนะครับในในการชิม ผู้เสียสละ โดยพิธีกรตุ๊กตาจะเป็นเหยื่อรายแรกเอ้ยไม่ใช่ครับเป็นเป็นคน ชิมรายแรก
แขกรับเชิญ
อ๋อแขกรับเชิญ สีสันสดใสมากอ่ะ insert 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 ดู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  เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม
ไปตักข้าวกินไป เลยเวลาแล้ว
อืม เป็นไงบ้างโอ้โห เอาละครับเดี๋ยวเราลองไปชิมดูนะครับ แล้วรสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะให้พิธีกร สาวสวยอ่ะลองชิมดู
ค่ะ
สวยไหมเนี่ย
ค่ะ
อ่ะลองดูอ่ะลองดู ตักไปคำแรกแล้วรู้สึกยังไง ยังไง
ป้อนป้อน เอฟ ซี ที่น่ารักกันอ้ำ
อ่ำ อืม
โอเค
อ่ะแล้วชิมดู
อืม อืม
เป็นไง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 
ได้กลิ่นพริกแกง
อืม
มีความเหนียวเหนียวนุ่มๆของหมูป่าเด้งเด้งดึงดึง
อืม อืม หอมหวาน
มะเขือก็สดมาก
เค็มมัน
หอมหวานเค็มมันรสชาติกลมกล่อมค่ะ
อืม
เค็มว่ะ
ใช่ไม่เค็มมาก
ไม่เค็มมากโอ้โห
อร่อย
อร่อยเลย
ค่ะ
สุดยอดเลยนะครับ สูตรลับๆนี้เอาไปทำทานเองที่บ้านก็ได้นะ
ชอบ texture การเคี้ยวหมูป่ามันมันนุ่มๆเหนียวๆอะค่ะ
อื ม อืม
พี่หมีคะ
อืม
พี่หมีต้องชิมให้ เอฟ ซี ดูด้วยค่ะ เพราะว่า
ได้
เอฟ ซี ต้องอยากเห็นแน่ๆเลย
อ่ะ เดี๋ยวลองชิมให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเราจะชิมให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไง
เอ๊ะแล้วมะเขือหายไปไหน
อ้าว นี่ฮะมะเขือ
นี่ก็มะเขือ
นี่ครับ
อ่าใช่ มะเขือ
หามะเขือไม่เจอนะครับท่านผู้ชม
<laughs> เจอแต่หมูเนาะ
อืม แต่ผมจะชิมหมูป่าให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนว่าหมูป่ามันเป็นยังไง
ดีดีมันดี พี่มา
อืม
มามาชมและเชียร์ เย
ปิ้ง
้
อืม ดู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  ให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับ อืม สีสันสดใส
มันดีงามมากค่ะ
อืม อือหือ
เกินน้ำลายตามเลยคนเนี้ย
เหมือนได้โบยบินเลยเนาะ โบยบินเลย นกพิราบบินเต็มเลย อร่อยมาก
มันหอมเครื่องพริกแกงนะ
ๆ อืม
ค่ะ
อร่อยครับพอดีเลยกลมกล่อมมันไม่เค็มเกินไป
อืม
นุ่มมาก หมูนุ่มมาก เพราะว่าเอาไปเคี่ยวกับกะทิ
ใช่
ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ
อร่อย
มันมีความนัว เพราะว่า ตุ๊กตาเข้าใจว่าไม่ได้ใช้กะทิอะไรนะแต่พอใส่กะทิเข้าไปอ่ะ
อืม อร่อย
มันหอม
สำหรับคลิปนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ขออภัยต้องไปเคี้ยวหมูป่าแหละ น้องนุ่มๆเหนียวๆหนึบๆอืม
อืม อร่อย อร่อยมากๆเลย
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอลาไปแล้วก็โปรดติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ ว่าอาม่าเขาจะทำ เอ่อเมนู
อาหารสูตรลับๆ
ลับๆอะไรอร่อยๆให้พวกเรานำไปใช้ทานกันแล้วก็ประกอบอาชีพกันนะครับ
ใช่
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาม่าอยู่นี่อาม่าสวัสดีครับลาท่านผู้ชมด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
บ๊ายบาย
อุ้ยอัร่อยมากเลย
บ
หน้าตาดีมาก ภาพก็ยอดเยี่ยม